สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนากับปู่41พี่น้องนะครับมาเบิ่งผลงานของปู่41ที่ผ่านมา ของลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งผลงานปู่41งวดที่ผ่านมาของวันที่4กันยา2567เนาะ ว่าปู่41เพิ่น ให้แนวทางกับพี่กับน้องตัวใดพี่น้อง แนวทางเพิ่นที่แรกเพิ่นสิยุติ ว่าสิ ถิ่มสูตรนี้ สิเฮ็ดสูตรใหม่ แต่บัดนี้เพิ่นว่าถ้าเข้าตัวหนึ่งหรือจับคู่แตกเพิ่นก็สิเอาไว้อีกเพราะว่ามันยังเดินดีอยู่ ยังพอใช้ได้อยู่พี่น้องนะครับเพิ่นเลยเอาไว้ สูตรเก่าสูตรเดิมพี่น้องเพิ่นว่าถ้าเข้ามาตัวใดตัวหนึ่งนะแสดงว่า เข้าทางเพิ่นแล้วว่าซั่นนะพี่น้องเนาะ นี่คือแนวทางของปู41พี่น้องนะครับ วันที่4งวดที่ผ่านมาพี่น้องวันที่4ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมา เลขที่ออก261157 3ตัวออก157พี่น้อง2ตัวออก11พี่น้องนะครับ ของลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่เด้อพี่น้องนะครับ มาเบิ่งของปู41พี่น้องนะครับ ของปู่41วันที่4กันยา2567ลาวพัฒนาปู่41วิ่งบนล่าง7กับ8พี่น้อง7กับ8พี่น้อง นะครับ จับคู่81 82 71 72 42 43 93 94จับคู่หลุดพี่น้องแต่7มา ก็ถือว่าใช้ได้พี่น้องนะครับ พ่อใจดีก็เลยเสียให้ตามปู41อีกพี่น้องนะครับตามที่บอกกับปูไว้ ถ้าเลขแนวทางตัวใดตัวหนึ่งมา7กับ8เพิ่นก็สิขอลองสูตรอีกเทื่อนึง นะพี่น้องลองสูตรให้พี่ให้น้องอีกเอามาเบิ่งสูตรปูสิเป็นแนวใด สิไปจังใดพี่น้องมาไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ลาวพัฒนาวันที่6 กยพี่น้อง67นะกย67พี่น้อง ลาวพัฒนาปู่41เนาะ ลาว พัฒนา ปู่41พี่น้องนะลาวพัฒนาปู่41เนาะพี่น้องเนาะ นะครับลาวพัฒนาปู่41นะสูตรเพิ่นเดินดีพี่น้องก็ต้องเอาสูตรเพิ่นไว้เพิ่นวางสั่น ต้องให้เพิ่นแก้มือลองสูตรอีกสักครั้งหนึ่งว่าสูตรเพิ่น สิมาตามเป้า ตามสูตรคือเก่าบ่พี่น้องนะครับ เพิ่นว่าถ้าตัวใดตัวหนึ่งมา แสดงว่าสูตรเพิ่น กำลังสิเดินเข้ากำลังสิเดินเข้าที่เข้าทางเนาะพี่น้องเนาะกำลังสิเข้าที่เข้าทางเพิ่นว่าจังสั่น พี่น้องก็เลยสิลองสูตรเบิ่งอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเพื่อ มันแตกสิได้ติดตามปู่41แนวทางปู่นี่ ของปู่ทุกองค์นี่พี่น้องแนวทางเพิ่นไว้ใจได้เบิดได้พี่น้องเด้อ แนวทางเพิ่นไว้ใจได้เบิดครับให้พี่น้องติดตามไว้ นะครับกดติดตามไว้พี่น้องมาเบิ่งวิ่งบนล่าง วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างปู่41พี่น้อง วิ่งบนล่างปู่41 3กับ9พี่น้อง3กับ9พี่น้องนะครับ ของปู่41นี่3กับ9นะครับ3กับ9พี่น้อง เพิ่นฟันหยังพี่น้องนะครับปู่41บอกว่าฟัน9เม็ดเดียว นะครับปู่41มันฟันให้9เม็ดเดียวพี่น้องนะครับมีตัวเด่นให้พร้อมพี่น้องนะครับมีตัวเด่นให้พร้อมเนาะ ปู่ฟันไปที่9นะครับปู่ฟันไปที่9นะครับ ปู่ฟันไปที่9พี่น้องมาเบิ่งวิธีการปู่จับคู่พี่น้อง อ่ะมาดูปู่จับคู่เนาะ ไปที่3 4 3 5 3 7 3 8พี่น้องนะครับ อันนี้คือปู่41พี่น้องชุดที่2พี่น้องมาเบิ่งชุดที่2เด้อ9 3 9 6 9 7 9 4พี่น้อง นี่คือแนวทางของ ปูมงคลพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อพี่น้องนะครับ ว่าสูตรเพิ่นสิดีบ่ดีพี่น้องเนาะเพิ่นว่าสูตรเพิ่นถ้ามันมาตัวใดตัวหนึ่งคือว่าเดินนะคือเดินได้พี่น้องนะครับให้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้หรือว่าแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทางก็ได้พี่น้องเนาะเพื่อพี่น้องสิได้รู้ได้ทราบว่าเข้าหรือหลุดของปูเนาะมาเบิ่งปูฟันธงพี่น้อง คู่ใดปูฟันธงให้พี่น้องมาเบิ่ง ปูฟันธงพี่น้องนะครับ ปู41ฟันธงให้มีการฟันธงพร้อมด้วยบัดนี้พี่น้องนะครับ ปู41ฟันธงอย่างพี่น้องไปเบิ่งไปพบไปติดตามกันเลยพี่น้องนะครับ6กับ9ฟันธงตัวเดียวเม็ดเดียวอันเดียวเข่งเข่งพี่น้องนะครับสำหรับปู41พี่น้องเอาสูตรเพิ่นสิเดินดีคือเพิ่นว่าบ่พี่น้องนะครับ ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งเนาะมันบ่แน่บ่นอนทุกอย่างเปลี่ยนไปได้เบิดพี่น้องนะครับ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดพี่น้องนะครับสำหรับแนวทางของปู41เด้อ ผู้ใดเป็นแฟนคลับแฟนช่องปู41พี่น้องให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้หลายพี่น้องนะครับ พี่น้องครับ วันที่6กันยา2567ลาวพัฒนาปู41วิ่งบนกับล่าง3กับเก้าเด้อพี่น้องเด้อ ฟันท่งไปที่เก้าเม็ดเดียวพี่น้องจับคู่3 4 3 5 3 7 3 8พี่น้อง93 96ฟันไปที่96เม็ดเดียวเด้อ97 94เป็นตัวกันและตัวรองพี่น้อง พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากปู41ไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับแคปหน้าจอแล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ